โอ้ วันเสาร์ที่พี่ไม่มีแข่งพี่ก็เลย เอ๊ะ มีของใหม่ออก เมื่อวัน เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด มันมีออกอยู่สี่ การ์ดออกอยู่สี่กล่องนะครับ ก็คือแวนการ์ด วีบี
วี
ที ศูนย์สามขีดหนึ่งนี่ดึงดึงกับ
คิดหนึ่ง
วี บี ที ศูนย์สามขีดสอง
ดองดอง
พี่พี่ทิ้งลิงก์ไว้ที่
ใต้คลิป
ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ เป็น Shopee Lazada เป็นร้านพี่ เข้าไปในร้านพี่แล้วก็ search อ๋อมีอีกสองตัวซึ่งรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นบัดดี้ไฟโอ้เย่
เป็น Buddyfight นะครับ เป็นชินกับหรือว่า S นะครับ
ครับผม
S ขีด บี ที ศูนย์สามขีดหนึ่งเนี่ย search ตามนี้เลย S ขีด บี ที ศูนย์สาม ไม่ต้องมีขีดหนึ่งก็ได้มันจะขึ้นมาทั้งหมด
น้องๆบางคนอาจจะเรียกเอแต่มันก็คือ S นี่นะ
S
ชาวภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าอะไรวะ เอเหรอ
เอดเอด
อ่ะ เราจะมาดู เราเรารีวิวไปแล้ว ระหว่างบัดดี้สองกล่อง แล้วก็ระเบิดตั้นบัดดี้ แล้วก็ระเบิดตั้นของแวนการ์ดเรารีวิวไปแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ถึงคิวของรีวิวข้างในว่า วี บี ที ศูนย์สามขีดหนึ่งมันมีอะไรกันบ้าง
ข้างในมันมีมันมีแวนการ์ด
อันละอันแรกเลยมี
มันมีการ์ด
ถูกแล้วถูกแล้ว
สุ่มหลังกล่อง
ครับผม
สุ่มหลังกล่องมีอะไรก็ พี่ spoil นิดนึงพี่ที่ที่ใครยังไม่ใครยังไม่ดูก็ไปดูซะ
ไปดูระเบิดตั้นซะ
ได้ตัวพิเศษเว้ยลายเซ็นลายเซ็นอ่านี่ครับ การ์ดทั้งหมดจะมีกี่ใบวะเดี๋ยวดูก่อนปุ๊บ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 หนูชี้จากหลังกล่อง
มีรอยันสิบสามใบโกนสิบสามใบ
อ่าการ์ดทั้งหมดสิบสี่ สี่สิบสี่ใบนะครับ
อ่า
แล้วก็
จะเป็นเป็นรอยเป็น
นี่เลยโก้สิบสามใบ
เป็นรอยอ่า
รอยัลสิบสามใบแล้วก็
รอยันสิบสามใบ นารุคามิ
ตะมุตะมิอีกสิบแปดใบนะครับ
โอ้โห
เรามาดูว่ามีอะไรบ้างมา
แล้วเขาเขาให้กิฟมากี่ใบครับ
อ๋อมีกิฟต์ด้วยกิฟต์ให้กิฟต์มาสามแบบสามสี
เขาให้กิฟมากี่ใบ
สามแบบแบบละสองใบ
สีละสองใบ นี่เลยนี่ ฟ้าสอง
เหลืองสอง
เหลืองสอง เขียว เอ้ย หล่น
มีมีใช้กันสบายอะไรนะ
เขียวสอง
อันนี้ก็เจ็บคอกันเล็กน้อย พูดมากเหลือเกินวันนี้พี่
เมื่อก่อนเขาเรียกว่ามีพอดีใช้ ตอนนี้อาจจะมีเกิน
อ่า
ไม่ไม่เมื่อก่อนไม่พอดีชุด
พอใช้
อี บี มัน
โอ้โห
ให้มาอันเดียว
อ๋อใช่ใช่
ชื่อวีนั่นแหว่งแหว่ง
สมมติมีมีกี่แคนว่าสามแคนใช่ป่ะ
มันมีสามแคนครับมัน
ให้มาสองอันป่ะ
มันเป็นฟอร์สสองแคนแล้วก็
ให้
Excel หนึ่งแคน
อ่า แต่เสือกให้มาสามสีเลย
แต่อ่าแต่ว่า
ให้มาสามสี
ฟอร์สขาด
สามสีสีละหนึ่งเออ
สีอย่างละหนึ่ง
นั่นแหละ อ่า เรามาเริ่มด้วยโกก่อนเลยดีกว่า
เอ้ยรอยันครับรอยัน
เอ้ยรอย่างรอย่าง
รอย่อครับ
พี่เรียกผิดสองครั้งแล้ววันนี้
แต่ว่าตัวเนี้ยร่างเก่ามันเป็นโก หลายคนเลยอาจจะเข้าใจผิดแต่พอเป็น
ที่พี่เรียก
น้อง
ของใหม่มามันเลยเป็นรอย่อ
ผิดเมื่อกี้เมื่อกี้คุยกันแล้วว่ารอย่าพี่เรียกผิดเอง
อ่าอันนี้ก็
อ่ะ
Monarch Sanctuary Unfraid เทคแรกก็คือ Continue Buster Blade ของคุณทั้งหมดที่อยู่บนช่อง rear guard หรือช่อง G Guard ได้รับ Power บวก หมื่น Shield บวก ห้าพัน
เออ
ทำให้เวลาเนี่ย ถ้าอยู่ในสามเวลาตีเนี่ย จากตีหมื่นธรรมดาจะกลายเป็นตีสองหมื่นและถ้าเกิดเอามา
ทั้งเรือทั้ง
intercept หรือว่าเอาไปการ์ดได้ได้ shield บวกอีกห้าพันเป็น หมื่น เหมือนกัน
โอ้ยทั้งเรือทั้งการเดียนเก่ง
โอ้โหร้ายเว้ย ลายเว้ยลายเว้ย
อ่าแล้วก็เทคต่อไปยังหมดยังไม่หมด
อ่ะยังไม่หมดนะ
ยังมียังมีครับ
auto
คีย์บวกเจ็ด
ใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
auto Vanguard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนำ
ใน
Blaster Blade จาก drop zone ของคุณหนึ่งใบ กลับขึ้นมือคุณ แล้วก็จนจบ
เอา
turn เนี้ย unit นี้จะรับ power บวกหนึ่งหมื่นและถ้ามี Unfriend การ์ดที่ชื่อว่า Unfriend นะ ใน soul unit นี้ได้รับ critical บวกหนึ่ง
อ่าบวกคีย์ครับ
สามารถเอาไปเล่นได้ทั้งพรีเมียมแล้วก็ V ด้วย เพราะว่า
โอ้โหใช้ได้เว้ย
text skill มันเนี่ยมันเป็น auto เมื่อลง
นี่ไม่ต้องห่วงว่าจะเสียบัตเตอร์เบดเลยนะเนี่ย
ไม่มี skill active เลย
แล้วถ้าเกิดเกรดสี่มาทับนี่จะได้ด้วยไหมความสามารถเนี้ย
เอากลับมาได้
อ่าไม่ได้ครับเกรดสี่มันจะไม่ได้
ไม่ได้นะ
skill นี้ แต่ว่ามันเอาไปเล่นง่ายเพราะมันเป็น text con กับ
นึกว่าเกรดสี่มาทับแล้วแหมติด
auto
hard ก็ลุยแหลก
กรีด
ทะลุขึ้นมากี้สลบเลยมึง
โอ้โห
อ่าต่อ
เอ้ยนี่นี่เราเราเอียงไว้ป่ะ
อ่า rest ไว้ครับ rest ไว้
ใช่ใช่ใช่
อ่าพี่ลืมบอกไปนะครับทั้งหมดเนี่ยที่พี่เอียงเอียงมันไม่ได้ทำมั่วๆนะที่พี่เอียงเอียงเนี่ยที่หรือว่าที่เราเรียกเลสไว้เนี่ยเราจะเลือกตัวเฉพาะที่มันเอียงเอียงที่เอาไปใช้ได้จริงๆครับส่วนตัวที่ใช้ได้ไม่จริงเนี่ยเราก็ไม่อ่านแล้วกันเพราะมันเยอะอ่านไปน้องก็บอกโอ้อ่านทำไมนั่นแหละอ่านทำไมปะตัวที่สองตัวนี้เป็นทางเลือกใช่ไหมพี่ตาวบอกมา
ต่อไปพาโรบิเดส อันนี้ทางเลือก อันนี้คือเอาไม่ได้เล่นกับสาย Unfriend เอาไปเล่นกับซิงเซเวอร์ดากอน
อ่า
จัดเป็น deck เฉพาะทางของมันได้
อ่าเราดูซิว่าไง
เด็กบ้าพลัง
skill แรก auto เมื่อลงสนาม soul charge หนึ่งเพราะซิงเซฟต้องใช้ soul ห้าใช่ไหม อันนี้เข้ามา soul charge หนึ่งทำให้ใช้ได้เร็วขึ้น แล้ว skill ที่สองเมื่อการ์ดถูกส่งลง drop zone จาก soul ของคุณใน turn คุณ unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn แล้วก็มันบอกว่าถ้าคุณ soul blast ห้าเนี่ย ก็จะได้บวก สองหมื่นห้าพัน มาบอกแค่ว่า soul blast เท่าไหร่ก็ได้พลังบวกเท่านั้น
บ้า
อ๋อ
ถ้า soul เซฟเนี่ย
พลัง
soul blast ไว้ครับปุ๊บตัวนี้ก็บวกไปก่อนเลย
บวก
สองหมื่นห้าพัน
สองพันห้ารอเลยบวกสี่ตัว
อ่า บวกแล้วก็ซิงเซฟก็จะบวกให้อีกตัวละหมื่นห้า
อืมเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์ก่อนพี่บอล
ครับ
ชุดนี้ออกมาเนี่ยเราจะเล่นอะไรเอาเป็นเราแหละ
เราใช่ไหม
เป็นเป็นมึงอะ
นารุครับ
เป็นนารุไอเฮียวอะ
ถ้าผมผม
พี่บอลอยู่ข้างหลังนู่นเฮียว
อ่าผมชอบโก
อาโกไอ้นก
เอ่อเล่นนารุครับ
นารุนู่นไอตาอยู่ทางนู้น
รอยอน
รอยากอ้าวไม่ไม่ซ้ำกันเอามีไอบอลไงนกซ้ำกันอ่านี่ข้าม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 แล้วก็มาเกรดสอง
เออ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
อ่าครับผม
ตะกี้จะพูดไซส์สองอ่ารู้สึกตรงกลางเนี่ยมันสะเออ
อ่าครับผมครับผม
มันมีแสงมันมีไฟ
สะท้อน
ต่อไปอัศวินแห่งความภักดีเบดิเวีย
เกรดสองนะ
อ่าครับผมเมื่อ auto เมื่อลงสนามจากมือช่อง rear guard เท่านั้น คุณสามารถ call อัศวินแห่งมิตรภาพ K จากบนมือลงช่อง rear guard ได้ ถ้าคุณ call จั่วการ์ดหนึ่งใบ K ก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้คือ K อ่าตัวนี้เป็น K ที่ว่า
รูปมันต่อกันด้วยนะเนี่ย
call อ่ารูปมันต่อกัน
อะไรไหนดูสิ
อีกทางอีกทาง
แต่แต่ว่าเราไม่ได้อ่านแค่อีกตัวหนึ่งอะ
อ่านครับเดี๋ยวอ่านเหมือนกัน
อ๋อเลสอยู่เหรอ
ใช่ใช่
เอ๊ะรู้ต่ออีกทางวะ
ไอบอลกดตีที่
ต่อ
ต่อตูดชน
ผาย
ข้างในนะ
ตูดครับ ตูดชนตูด
อ่ะโอเคโอเคได้ได้ได้
หนึ่งทางซ้ายสองทางขวา
นี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่
เห็นด้ามดาบเสียบกันละเจือก
ตูดชนตูดใช่ไหมเฮียว
ตูดชนตูด
เนี่ยตูด
เอ้ย
อ่า
ชนตูด
ไม่ใช่
ตูดชนตูด
นี่อ่าเมื่อกี้อ่านเสร็จเดี๋ยวว่าเขตสองเนี่ย
สลับดอก
ยังยังหมดเลย skill ต่อไป continue
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็กก่อน
ในการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost ด้วย K ก็คือตัวเมื่อกี้เกณฑ์หนึ่งอะ unit นี้ได้ power บวก สามพัน เวลาตีไปก็จะเป็น หมื่นสามพันอ่ะเดี๋ยวค่อยไปอ่านตัวต่อไป
โอ้ ตัดเศษตัดเศษให้ด้วย
อ่าตัวต่อไป
ว่ามันจะแรงแค่ไหน
ย้ำนะอ่าพี่บอกก่อนข้อมูลก่อนมันให้มาแบบละใบนะครับ
ครับผม
เลยเลยมันเลยเยอะมันไม่เหมือน ที ดี จะให้มาหลายใบอันนี้จะแบบละใบ
อ่า ต่อไปอัศวินแห่งมิตรภาพ
พี่ย้ำนะครับว่าแยกแคร์ต่างๆพี่ทำลงใน
K
Shopee และ Lazada นะครับลิงก์ร้านพี่ Shopee และ Lazada อยู่ใต้คลิปนี้นะครับพอเข้าไปที่ร้านพี่ปุ๊บก็ไปไป search ชื่อชุดต่างๆว่า วี บี ที อะไรก็ว่าไป
อ่า ต่อไป K เมื่อลงสนามจากมือคุณ counter blast หนึ่งค้นหาอัศวินแห่งความภักดีเบดิเวียก็คือเกรดสองที่อ่านไปเมื่อกี้ จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard และสับกองการ์ดคุณ
เอาละครับแห่แห่มาละ
แล้วก็มี skill ที่สองบอกว่าในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้กับเบดิเวีย unit นี้ power บวก สามพัน
อ่ากระบูนเพิ่มบวกอีกสามพัน
อ่า เท่ากับว่าถ้าเกิดเบดิเวีย boost ด้วย K เนี่ยจะเป็น หมื่นแปดพัน บวกจากเบดิเวียกับ K อีกคนละ สามพัน เป็นบวก หกพัน ก็จะตีออก
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่พัน
โอ้โห
สองหมื่นสี่นี่ก็
สบาย ตีเขา
ชิวๆการหมื่นห้าเตรียมไว้เลย
ตีเข้าฟอสก็ได้ตีใครก็ได้
อ่า ต่อไปใบสุดท้ายหมาน้อยน่ารัก
น่ารักจริงเหมามาดูสิที่เหลือนี่เราก็ไม่อ่านนะครับตัวไม่ต้องใส่หรอก
อ่า ครับ อ่า เกรดหนึ่งอันเนี้ย อ่าอาเบเกาหนึ่งครั้งต่อ turn เสียดายอย่างเดียวนะเป็นหนึ่งครั้งต่อ
บริการ
turn
น่าสิ
เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ด คุณสามารถให้ unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพันจนจบ turn
โอ้ย
ลงตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
มึงมึงมึง
ใช่
มึงจะบ้าแล้วนะลงหลายๆรอบรอบละห้าพันนี่เท่าไหร่วะเนี่ย
คือ
สี่หมื่นห้า
คำว่าคุณด้วยค่า cost เนี่ย ค่า cost คือในเทคที่เป็นวงกลม ที่หมายความเป็นเราสิ่งที่เราต้องจ่าย อันนี้จะเรียกว่าค่า cost
อืม
แล้วก็ความสามารถของการ์ดคือ
แล้วเด็กนี้มาค่าคอสกระจายเลยไม่ใช่เหรอ
อ่าสิ่ง
เรียกมาบุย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 เต็มไปหมดเลยนี่
ที่เรียกนะส่วนใหญ่จะเป็นความสามารถที่ต่อจากค่า cost อันนี้จะเรียกว่าความสามารถการ์ด
อ๋อไม่ใช่ค่าคอสอ๋อต้องค่าคอสนะ
อ่าแต่เขาเขาเขาเผื่อเขาเผื่อว่ามันจะมีค่า cost ที่สามารถ call การ์ดได้ด้วย ก็เลยบอกมาว่าด้วยค่า cost และความสามารถการ์ด
เนี่ยอเนกประสงค์เหมือนกันเนี่ย
อันนี้
คือ
อ่ะ
บอกไว้เผื่อน้องๆหลายคนงง
สมมุติอย่างเช่นเอา อย่างเช่นเอาอันเฟดเรียกวัตเตอร์เบดอันนี้เทคติดใช่ไหม
เอาติดครับเพราะว่าบัตเตอร์บัตเตอร์เบดเนี่ยมันเข้ามาจากอันเฟสตัวแรกใช่ไหมเข้าเข้ามาจากความสามารถการ์ดเขาบอกไว้แล้วว่าจากค่า
อ่า ความสามารถ อ่า
cost หรือความสามารถการ์ด
แล้วมีอีกหลายตัวเลยรอยที่เรียกเคลื่อนอย่างนี้
อ่าใช่แล้ว
เอาแต่มันให้ครั้งเดียวแหละพอ
อ่าใช้ง่ายใช้ง่าย
อ่าต่อไปจะเป็นกลงกลงกลงพลาดินนะครับ
อ่าโกรงพาราดิน
เราจะมีตัวเอียงอยู่สี่ตัวห้าตัวอ่ะเริ่มด้วยเกรดสามหน้ากล่อง
อ่า
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวนะไอ้ตาบอกว่าอะไรนะตาพูดอีกทีดิพวกนี้ใส่มาทำไมใช่ไหมบอกตัวกระจอกเขาจะทำมาทำไมวะสู้รถพวกนี้แล้วมานี่คูณสองเนี่ย
<laughs> เพื่อ
กล่องกล่องนึงอ่ะลดหนึ่งครึ่งหนึ่งไปเลยแล้วก็ให้แต่ตัวเก่งๆแค่ตา
เพื่อเขาไปคิด combo ได้ไงมันอาจจะเก่งก็ได้
อ่าตาไม่ตอบเคี้ยวอยู่มันเคี้ยวอยู่มันเคี้ยวไก่
อ่าตัวหน้ากล่องหน้าเอาตัวอื่นเป็นหน้ากล่องมากกว่า
เพราะว่าหน้าหน้าร้านพี่มีมีงานพระนครคีรีนะของกินตึมเลยมันไปซื้อกันมา
หน้าพาโลไปได้เป็นตัวแรกของ
อ่ามาหน้ากล่องว่าไงนะฮิว
อัศวินหมาป่าสีเงินเกาโม เทคแรก continue ถ้าคุณมีการ์ดบนมือหนึ่งใบหรือต่ำกว่า rear guard ทั้งหมดของคุณจะไม่สามารถถูกโจมตี และไม่ถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง ความสามารถที่สอง auto Vanguard เมื่อลงสนาม cost counter blast หนึ่งดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call การ์ดหนึ่งใบจากในนั้นลงช่อง rear guard นำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณและ unit ของคุณหกใบจะรับ power บวกสามพันจนจบ turn
โอ้โหแม่งเก่งจริงว่ะตัวนี้ โหเรียกพวกด้วย
อันนี้จริงๆอะมันจะเก่งน้อยกว่าสายสายสายหลักก็คือเอเซล
เอเซล
แต่ผมเคยเห็นต่างประเทศเคยเอามีคนเอา
เฮ้ย
deck นี้ได้แชมป์เหมือนกัน
แล้วภาควีมีเอเซลแล้วเหรอ
มีแล้วครับ
มีนี่มีเอเซลไง
เก่งกว่าไหมตัวไหนเก่งกว่าสรุป
เก่งกว่าดิ ตัวนี้เก่งกว่า
เอเซลเก่งกว่า
เอเซลเก่งกว่าเหรอ
เพราะมันเร็ว
เก่งกว่า
ไหนไหนเก่งกว่ามาดูดิจริงเปล่ามาดูดิ
แรง
มาดูดิ
อันนี้จะเป็นเอเซลตัวที่สอง เทคเลเวนแฮร์เอเซล
อันนี้อันนี้เป็นเกรดสามนะครับ
เป็นเกรดสามครับ active ต้องอยู่ในมือนะตอนใช้ skill อะ ถ้า vanguard ของคุณเป็นการ์ดที่ชื่อราชสีห์ผู้เร่าร้อนบอลเอเซลเป็นเอเซลที่อยู่ในชุด อี บี
เอ บี ศูนย์สาม
อ่าครับผม ถ้าเกิดว่า vanguard เป็นตัวนั้นนะ จ่ายค่า cost counter blast หนึ่ง ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand ก็คือสมมติเรายืนเป็นเอเซลอยู่เอเซลตัวเก่าอยู่ปุ๊บ
อ่า
counter blast หนึ่ง ride มันจากมือได้เลย ได้ Accel ด้วย
อืม
แล้วยังมีเทคถ้าเกิดว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะบอกนะคงไม่ได้เพิ่มเว็บนะ
ไม่ได้เพิ่ม wave เป็น active ต้องใช้ตอน main phase
อ๋อมันใช้ main phase นะ
ใช่แต่ว่ามันจะเพิ่ม Accel ไง มันจะไปเพิ่ม wave ตรงนั้น
อืมโอเค
อ่า แล้วก็เทคที่สอง auto เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมีราชสีห์เร่าร้อน ผู้เร่าร้อนบอลเอเซลอยู่ใน soul ของคุณ คือตัวเก่าถ้ามีตัวเก่าใน soul counter blast หนึ่งจนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับ power บวก หนึ่งหมื่นห้าพัน critical บวกหนึ่ง
โอ้ย
และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์หรือพี
โอ้โหห้ามพีจีเอาโกก็เอาเว้ยเฮ้ย
จี เนี่ย จากบนมือได้ อ่า มันถึงเก่ง
มาเว้ยมาเว้ย
มันเร็วและแรง
โอ้ยแรงเว้ยห้ามพีจีนี่
turn เดียวเนี่ยอาจจะมี Accel ได้ถึงสามใบ
โอ้ยเล็บเว็บเพียบเรียกพวกได้ด้วยนี่
ใช่ครับ
มันเว้ยอันนี้อีกสองใบเกรดสอง
อ่าต่อไป อันนี้จะเป็นตัวเพิ่มเพิ่มความเร็วในการเรียกเกรดสาม
อ่าไหนดูซิเป็นยังไง
ราชสีห์เพลิงวายุวันเดอร์เอเซล ความสามารถแรก Active Vanguard Soul Blast หนึ่ง retire อสูรราชสีห์ราชสีห์สีแดงเพลิงโฮเวลหนึ่งใบบน rear guard ค้นหาราชสีห์ผู้เร่าร้อนบรอนเอเซลไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ ride การ์ดนั้นในสภาพ stand และ unit นั้นได้ลบหนึ่งจนจบ turn จากนั้นสับกองการ์ดคุณ อ่า สมมติตัวนี้คือตัวที่ต้อง retire สมมติตัวนี้อยู่ในสนาม
อ่า
อ่า ตัวนี้อยู่ในสนาม
อ่า
ใบนั้นเป็น vanguard ปุ๊บ soul blast หนึ่ง retire เกรดหนึ่งเมื่อกี้ทิ้งไป เอาเอเซลตัวเก่าที่อยู่ใน อี บี เนี่ย อี บี อะไรนะ
ศูนย์สามครับวี
อ่า อีบี ศูนย์สาม รี
อี บี ศูนย์
จาก
จากไหนจากไหน
จากกองเข้ามา
เรียกมาเลยนะ
ride ride ทับเลย แล้วก็ได้ลบหนึ่ง
อ๋อ
สวัสดีครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีใบนี้อยู่ในมือ เมื่อกี้มันได้ลบหนึ่งใช่ป่ะกระโดดมาปุ๊บได้ไม่ลดด้วย
กระโดดไปอีกรอบไหม อ่าได้ Excel เพิ่มอีกตัว
ใช่แล้ว
โอ้โห combo จริง
จำกันดึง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 
อ่าตัวเนี้ย
โอ้โหมันเว้ยมันเว้ย
ดึงดึง
ตัวเนี้ยบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่แต่ว่าเป็นตัวน่าใช้ยังครับ
ไอ้นี่เราบอกไปยังวันเนี้ย อย่างนะเอาต่อไป
แต่ว่าเป็นตัวน่าใช้
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
หมายถึงทางเลือกแล้วป่ะฮิว
อ่า มันมันมันเป็นใบทางเลือก
อ่าลองดูลองดู
อัศวินแห่งการทำเต็มที่
เฮ้ย
อาเซรุส
ชื่อมึงนี่
auto ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะ เมื่อลงสนามจากมือ เมื่อว่า ride หรือ call ก็ได้ cost ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ ดูการ์ดสามใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ call การ์ดที่มีเกรดต่ำกว่า หรือเท่ากับ vanguard ของคุณไม่เกินหนึ่งใบจากในนั้นลงช่อง rear guard นำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณ ก็สมมุติว่าสมมตินะเราโจมตีอยู่ มีตัวตัวของเก่าเนี่ย สมมติตีไปปุ๊บความสามารถ call การ์ดหนึ่งใบ
อืม
ก็ call ใบนี้มาปุ๊บแล้วใบนี้ทิ้งอีกใบ สามารถเปิดสามใบจากกองเลือก call ไม่ได้อีกใบเท่ากับว่าเราได้ call สองตัว
โอ้โหกำไรว่ะ
อ่า มาเพิ่ม wave หรือว่าจะไปช่องช่องลงช่อง Accel ก็ได้
<coughs> กำไร แล้วถ้า Excel เยอะๆนี่ก็ลง Excel ก็บวกหมื่น
ได้ใช่ครับ
หลายเว้ยหลายเว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่เรียกพวกทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ่า
สายบุกเนี่ยโดนสายเนี้ยบุกอย่างเดียวใช่ป่ะ
ครับผม
ถอยหลังแล้วหกล้มใช่ไหมถ้าเป็นมวยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คิ้วกระเถิบทางนี้นิดนึงเออ
ต่อไปอสูร
เป็นเป็นเกรดหนึ่ง
อ่าอสูรราชสีราชสีสีแดงเพลิงโฮเวล เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ unit นี้ boost ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าเอเซลในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งนำ unit นี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบและ call การ์ดหนึ่งใบจากมือคุณลงช่อง rear guard ก็สมมุติว่าถ้าเกิดมันอ่ะ boost ให้กับ vanguard ที่มีชื่อเอเซลใช่ไหม
อืม
เขาหนึ่งนำ unit นี้เข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบลงช่อง rear guard ก็เหมือนกับเพิ่ม wave ตอนตีนั่นแหละ
เพิ่มอีกแล้ว
เพิ่มอีกแล้วเพิ่ม wave อย่างเดียว
เดี๋ยวย้ำนะครับวันเสาร์ที่สิบเก้านะครับพี่งดแข่งนะครับไปแข่งอีกทีเสาร์ที่ยี่สิบหกนะครับเสาร์ที่ยี่สิบหกเจอกันจบยังโกอ่ะ
จบครับ
เอาต่อไปเป็นอะไรดี
นารุคามิครับผม
อ่านารุนะนี่เอียงไว้ป่ะเนี่ยพี่ลืมไปแล้วเนี่ยเอียงไว้กี่ตัวเนี่ย
เอียงไว้เอียงไว้ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม สี่ห้า
เอาห้าใบเหมือนกัน
หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
โอ้ยแสดงว่านารุมีของดีเว้ย
ของมันเพิ่งออกนะการเลย
เติมแปดใบเลยเหรอ
ครับผม
อุ้ยแปดใบนี่ถ้าแปดสี่นี่ยี่แปดสี่สามสองนะเกินครึ่งเด็กเนี่ยเติมไงวะอย่างละสองสามใบอ่ะต่อไป
ต่อไป
เริ่มด้วยเกรดสามก่อนเลยมา
เดโทนิกดิวดราก้อน skill auto มี skill เดียวเลย one per turn ใช้ได้แค่ turn เดียว turn ละครั้งนะ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard จ่าย counter blast หนึ่งเลือก bind rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ bind ก็คือเอาออกนอกเกม จากนั้น สามารถจ่ายค่า cost ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณตามจำนวน rear guard ของคู่แข่ง ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลยก็ไม่ต้องทิ้ง
ถ้าคู่แข่งมีสอง
ทิ้งสองใบ
ทิ้งสองใบจากนั้นได้อะไร
เมื่อจบการได้ได้เทคเมื่อจบการต่อสู้ stand unit นี้และ unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน ได้ลบหนึ่งจนจบ turn
เฮ้ยถ้าคู่ต่อสู้มีห้าใบกูทิ้งห้าใบกูคงไม่เอานะ
<laughs> ใช่
<laughs> ถ้าไม่ปิดเกมจริงที่กูไม่เอานะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่มันก็เป็นทางเลือกอะทิ้งใบสองใบเผื่อเฮ้ยแต่ตัวนี้เป็นตัวกำจัดเลียคู่ต่อสู้อยู่แล้วป่ะ
ใช่ครับ
เด็กเนี้ย
มีเทคของมันเนี่ยเมื่อตีก็คือบายหนึ่งตัวอยู่แล้ว
อ๋อ ก็เผื่อจะสักใบสองใบได้ดิเวมก็โอเคนะ
อ่าครับผม
เป็นทางเลือกทางเลือก
อันเนี้ย skill เหมือน break ride เลย
ต่อไปอ่าตัวนี้เหรอ
เหมือน break ride ได้เลย
ใครรู้จักเบรกไลท์มากใครทันมากยกมือขึ้น
auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งเลือกใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบ และ unit นี้ได้รับ power บวกห้าพันจนจบ turn อ่า skill ที่สอง auto เมื่อถูก ride ทับ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard และ vanguard ของคุณหนึ่งใบได้รับ power บวกหมื่นจนจบ turn ก็เหมือน break ride เลย
ฮะหมายความว่าไงนะ
หมายความว่าถ้าเกิดมันถูก ride ทับด้วยเกรดสามใบอื่น
อ่า อ่า
call มันลงช่องจาก soul เนี่ย call ลงช่อง rear guard
คือคือเด้งออกมาเลย
เด้งออกมา
เด้งจากโซ
แล้วก็ vanguard ตัวที่ ride ทับมันอะ power บวกหมื่น
เดี๋ยวมีคีย์ไหมไม่มีนะเอาไปได้แค่หมื่น
อ่า อ่า แล้วก็ถ้าเกิดมันลงเข้ามาสามจาก skill นี้ใช่ป่ะ
อืม
มันก็ยังได้ skill ข้างบนอยู่ คือเมื่อลงสนามเขาหนึ่งใบหนึ่งตัวแล้วก็บวกอีกห้าพัน
โบยห้าพัน อืมบายกระจุย
อ่า ต่อไป
เฮ้ยแม่งบายอย่างเดียวเลยหน่อยเด็กเนี้ย
ตัวอันนี้ก็ตัวทางเลือก
มามาเกรดสามอีกแล้ว
Dragonic Kaiser Vermilion Active หนึ่งครั้งต่อ turn counter blast สอง unit นี้ได้รับ power บวกห้าพัน critical บวกหนึ่งจนจบ turn ถ้าคู่แข่งมี rear guard แถวหน้าสองใบหรือมากกว่า แทนที่จะรับ critical บวกหนึ่งในขณะที่
ออกได้ครับออกได้ครับ
unit นี้โจมตี จะต่อสู้กับ unit แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่ง อ่าอธิบายง่ายๆก็คือ counter blast สอง ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี rear guard อยู่ในแถวหน้าเนี่ย อยู่แค่ van ตัวเดียว จะได้ power บวกห้าพัน critical บวกหนึ่งจนจบ turn
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคู่แข่งเนี่ยมี rear guard อยู่แถวหน้าสองใบหรือมากกว่า แทนที่จะรับ critical บวกหนึ่งเนี่ย ในขณะที่โจมตีอ่ะ มันจะเป็นการโจมตี unit แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่งแทน
ไปหมดเลยนี่ skill เกิดที่
ใช่
van ใช่ไหม
skill เกิดที่ van ครับ
โอเคหมดยัง
สมมุติถ้าเขามี Accel รวม Accel ด้วยเป็นห้าตัว
อ่า
ก็ตีห้าตัวเลย
โอ้โหทางเรื่องจริงว่ะเจอ Excel นี่กวาดเรียบเลย
ใช่ครับ
เห็นอย่างเงี้ยฟาดเรียบนะคะ
แต่ก็ cost เปลืองไปหน่อย counter blast สองอาจจะได้ใช้ครั้ง
ไม่เป็นไรนะเอาไว้แก้เกมไงเผื่อเจอ ไม่เจอก็ไม่ต้องใช้มัน
อ่า ต่อไปเกรดสองตัวนี้ ตัวบุกตัวบุก คือ auto rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก bind ใน turn นี้ ต่อให้มันยังไม่ลงสนามแล้วเราบายไปก่อน แล้วลงมาทีหลังเนี่ยเทคก็เกิดเหมือนกันเพราะเขาเพราะเขาเช็คทั้ง
อ๋อเหรอเอาโอเค
turn เพราะเขาบอกว่า rear guard ของคู่แข่งถูก
อ่า
bind ใน turn คุณ
ไม่ต้องให้มันเห็นนะแค่
อ่า
turn นั้น
คุณสามารถทำให้ rear guard ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวอ๋อไม่ได้ไม่ได้ ผม ผมจะผมผมไม่ได้สังเกตว่ามันเป็น auto มันเป็น text auto ไม่ใช่ con ใช่ครับใช่
อ๋อไม่ auto ต้องต้อง ต้องรอเกิดเสมอเสมอโอเค
ต้องอยู่ในสนามเพื่อเกิดต้องอยู่ในสนามก่อนทำให้
อ่า
rear guard ที่อยู่แถวแนวเดียวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้สองใบได้รับ power บวกห้าพันจนจบ turn
อ๋อมันไม่อยู่แล้วจะแสงสองใบได้ไงวะ
ใช่ใช่
แนวตั้งมันเมาว่ะ skill มันเนี่ย
ไม่ไม่เอาที่ผมเพิ่งเห็น auto มันต้องอยู่มันต้องอยู่ด้วย
อ๋อ
เพราะมันเป็น auto
แล้วแนวตั้งเดียวกับมันสองใบอืม
แนวตั้งเดียวกันมาสองใบคือช่อง rear guard ด้านบนกับด้านล่างไงตัว boost อะช่องตัว boost
เดี๋ยวนะพี่งง แนวตั้งเดียวกับมันสองใบก็คือเลือกมันได้ด้วย
ใช่ เรื่องมันได้ด้วย
โอเค เข้าใจแล้วพี่เมาไปหน่อย ถ้ามันไม่อยู่ก็อดแหลกเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าต่อไป
อ่าต่อไป Dragonic Death Scythe
เป็นเกรดสอง
auto เมื่อลงสนาม soul blast สอง เลือกใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบและ unit ได้ power บวกสามพันจนจบ turn
มันบายทุกใบเลยเหรอวะเนี่ย
ใช่แทบทุกใบเลย
โอ้โห
อันเนี้ยเก่งอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้ใช้ counter blast มันใช้ soul blast แทน
เดี๋ยวนะบายใครเลือกเดี๋ยวพี่ดูดูดิ
เราเป็นคนเลือก
โอ้ย
แต่ว่ามันจะบายได้แค่แถวหน้า
โอ้ยรายการว่ะ
อ่าแต่การ์ดจากชุด ที ดี เนี่ยมันมีตัวที่เสกจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้าเพื่อบายอยู่แล้วต่อไป skill สอง continue ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard อยู่ในแถวหน้าของแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน หมายความว่ายู unit แถวหน้าเนี่ยที่อยู่ช่องตรงตรงกับมันอะ
อ่า
ถ้าไม่มี rear guard power มันจะบวก ห้าพัน ตอนต่อสู้ถ้ามันอยู่ช่อง Accel
ก็ไม่มีตรงเลย
ก็ไม่มีตรง
อ่าบวกเลย
บวกเลย
แต่ถ้ากูสู้คู่ต่อสู้มี Excel เหมือนกันอะ
อันอันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจ
อะไรนะ ไม่พูดมาเลยไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเนี่ยถ้า Excel เจอ
แต่ความรู้สึกผม
Excel ใช่ป่ะ
ผมคิดว่ามันน่าจะมันน่าจะต้องตรงกัน
น่าจะคนละโซนกันไหมพี่ว่าน่าจะไม่ตรงกันนะ
เพราะว่าเวลาอย่างวาง
ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
วาง Accel เขาต้องบังคับลงไงลงไหนก่อนนะ
อืม ซ้ายก่อน
ซ้ายก่อนใช่ไหมแล้วก็ขวาถ้าเขาบังคับลงอย่างเงี้ยผมคิดว่าต้องมีผลเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ด้วยไม่งั้นเขาคงไม่บังคับลงเขาคงให้เราลงมั่วซั่ว
ก็ก็มีส่วนแต่แต่พี่ว่าแม่งไม่ให้ตรงกันหรอก Excel เนี่ยแต่ก็ไม่แน่ซ้ายขวานะ
อ่าเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกที
เออเอามา
นะครับใบเก่งใบนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใบนี้ใบนี้เก่ง
อ่ะต่อไปก็เป็นใบต่อไป
อ่า
นกอินทรีฟินิก
Rising Phoenix
ดาวิซีให้
เก่งมากใบเนี้ย auto
ไอจริงเอาไหนดูดิ
auto drop zone เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก bind ใน turn คุณคุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ถ้าคุณ call unit นี้ได้รับ power สามพันถึงจบ turn
คอจากไหนอะมือเหรอ
drop zone
อ๋อคอจากดอกฟรีอีกแล้วเรียกโอ้
สมมติ turn ที่แล้วเราเอาไป guard turn ต่อมาเรา bind ปุ๊บ call ฟรีเลย
บายเขาแล้วก็เราเด้งเข้ามาไปกลับเลยนี่วา
ใช่ ถ้ามีสี่ตัวก็เด้งสี่ตัว
อ๋อจริงเหรอ
มีใช่มีตัวก็เด้งเท่านั้นเลย
โอ้ มีกี่ตัวแล้วแต่เราเลยจะเด้งกี่ตัวก็ได้ใช่ไหม
ใช่เราจะเด้งกี่ตัว
ใช่
ผมไม่เก่งว่ะกลัวไปกาดดีกว่าอย่างเงี้ย
ก็ได้ ใช่
เพราะมันได้บายอยู่แล้ว
โดย
เอา
โดยปกติโดยปกติเวลาเล่นคือจะเอาไว้ใช้การ์ดแล้วค่อยชุบกลับเข้ามาเล่น
โอ้ยการหมื่นด้วย เออ เฮ้ย work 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 สี่ใส่สี่
หรือว่า
ต้องใส่สี่ใช่ครับ
เอาไว้การหมื่นด้วยเด้งด้วย
เอา ride ได้นะ
work
ride แล้ว soul blast ออก
อะไรนะ
ก็พอมา
อีกทีดิ
ride ride เป็นตัวเริ่มได้แล้วใช้ตัวอื่น soul blast ออก
ลำบาก
เป็นยังไงนะ
มันก็ทำได้มันก็ทำได้
เป็นยังไงอีกทีดิพี่
มันก็ทำได้
มัน
ไม่เข้าใจ
มันจะบอกว่าสามารถ ride เป็นเกรดหนึ่งได้ถ้าเกิด ride เป็นเกรดหนึ่ง
เอาไลท์ตัวเริ่มอะไรของมึง
คือสามารถเอาไป ride ได้คือคือเกณฑ์หนึ่งเอาไป ride ได้
อ๋อ เออถ้ามึงมีมึงก็ไล่ตัวอื่นเถอะ
คือมันจะดูดีกว่าตัวอื่นไง
ดูดีกว่ายังไงวะ
คือบางตัวอันเนี้ยถ้า
มันจะบอกว่าตัวอื่นเนี่ย
กลัวไปกาดดีกว่าที่หมื่นนึงเนี่ยจริงไหมตัวอื่น
ได้ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
ว่า
ถ้ามีตัวอื่นกาดก็เก็บไว้ดีกว่าไอ้ตัวตัวอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่
เกรดหนึ่งเอาตัวอื่นที่ไม่จำเป็นมันต้อง เดี๋ยวนะไอ้นุกมันบอกว่าอันนี้เอาไปไล่ได้เกรดหนึ่งตัวไหนก็ไล่ได้ชิบหายถ้ามึงไม่มี
คือคืออย่างอย่างอย่างมีสองใบในบนมือ
อ่ะ
เราสามารถเลือกได้ใบเนี้ยมัน
อ่ะสองใบนี้มึงเอาใบไหนลง
ใบนี้เอาไปขอเอาเอาไปไลฟ์เพราะว่าตอนนี้มันคืนคอร์สได้
ใบนี้อ่ะใบนี้ อืม
อ่ะมันเก่งมันเก่งนุ้งมันจะบอกว่าเผื่อคุณเอาไปใช้ skill
ก็ดูไล่ลำดับตัวเก่งไงนะไอ้นุกตัวไหนมึงชอบมึงก็ไล่ลงไปก่อนเก็บไว้ตัวไหนชอบมึงก็เก็บขึ้นมือ
อ่าตามสถานการณ์
เออ
อ่า
เอา
ต่อไป
คิดอะไรยากๆ
Demolition Dragon
เดี๋ยวกันนะไอ้นกมึงเสร็จแล้วมึงเอาละเคลื่อนมึงอะ
ถ้าคู่
ตอนนี้ได้ข่าวคว้างเคว้งอยู่นี่
ออราเคิลนะ
พรีเมียมมึงเอาละเคลื่อนพี่
อ๋อ
คว้างเลยเด็เล่นอะไรเนี่ยตอนนี้สรุป พรีเมียมมึงเนี่ย
กีเซ่ครับกีเซ่
โอ้ยกี่เซ่
อีเซ่ผสมอะไรขึ้นแบบ
ผสมผสม
อ่าผสมเหมือนเดิม
ต้องมาสอนละเคลื่อนแต่กูเห็นมึงตายมาสองสามวันแล้วเนี่ยโดนตบหัวพุ่มเลย อ่ะ
อ่าต่อไป Demolition Dragon ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้า unit นี้ดา power สามพัน ถ้าไม่มี rear guard แถวหน้าเนี่ยจะเป็นตัว boost เป็นตัวตีเป็นตัวอะไรก็แต่ได้บวกสามพันเลยเป็นหนึ่งหมื่น
โอ้ยติดติ่งเลยเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อ่า แล้วก็ถ้าเกิด boost vanguard เนี่ย vanguard มันตีหมื่นสองใช่ปะมันจะกลายเป็นสองหมื่นสามสามารถตี
อืม
force เข้าได้ clan force มันจะยิน vanguard เป็นหมื่นสามไงใช่ไหม
อ่าติดติ่งอีกหนึ่งนะต้องการต้องการหมื่นห้านะครับ
อ่าใช่ครับ
อ่า
แล้วยังไม่หมดยังไม่หมด
เฮ้ยแต่พี่ว่าออราเคิลกีเซ่ก็เก่งนะนุก
เทคสอง auto เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard hit จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ใครจะให้มึงฮิตเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็แบบตาแรกไง เพราะมันต้องเป็น text van มันเป็นช่อง van text มันอะ
กูก็ไม่ฮิตอ่ะมึงจะจั่วกูไม่ให้จำไว้เลยนะน้องพี่บอกเลยว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ถ้าคู่ต่อสู้จั่วอย่าไปให้มันจั่ว กาดแม่งเลย ถ้าไม่มีกาดก็อีกเรื่องหนึ่งถ้ามีกาดกาดไว้เลย อย่าไปให้มันจั่ว
ต่อไปสายฟ้าแห่งความหวัง
ไม่เกต เกตหนึ่งนะครับที่นุกบอกว่าคืนคอนไหนดูสิ
เฮเลนาชื่อชื่อไม่เข้ากับหน้าเลยนะ
ชื่อโคตรเพาะเลยอ่ะ โอ้โห
auto rear guard หนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก bind ใน turn คุณ ถ้าบน damage zone ของคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่ สามารถ soul blast หนึ่งแล้วก็ counter charge หนึ่ง
อ้าวแล้วถ้ามีอ่ะ
ถ้ามีก็ใช้เทคนี้ไม่ได้
ไม่มีประโยชน์จะเก่ง
ใช่ถ้า อ่ามันจะ
เก่งเปล่าวะ
แต่มันเก่งนะมันเก่งเพราะว่า deck นี้ใช้คอร์สเยอะ
เออ เหรอ
ใช่ก็เดี๋ยวรีทะเดี๋ยวบายเดี๋ยวบาย
อ่ะ สิรินภา สิรินภาดีกว่าเว้ย เอาไว้หงายหนึ่งอ่ะแล้วก็ต่อจบยัง
หมดแล้ว
ตะมุตะมีนะหมดไปแล้วนะ
อ่านอกจากก็มี trigger มีดอพีจีมีขี้มี
นารุคามิ
ฟอน
ต่อไปเฮ้ยเอาหมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้วที่เหลือก็ดอพีจี trigger อะไรหมดแล้ว
อ๋อมันก็ไม่มี skill อะไรอยู่แล้วนะ
อันนี้ที่พูดไปเนี่ยใส่แทบจะทุกใบ
เฮ้ยดอเดอร์ก็ดอพีจีก็ใส่ไปแล้วกัน
ใส่เหมือนกัน
รู้จักนะดอพีจีคงไม่ต้องบอกนะ
ครับผม
อ่ะ จบแล้ว V B T ศูนย์สาม ขีดหนึ่ง ต่อไปเป็น V B T ศูนย์สามขีดสองก็ตามคลิปเลยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย